สอบขาดแล้วพ่อจะทำไง โอ้ย
ก็ปล่อยมาเรื่อยแท้
หมดแล้วเนี่ย
มัดเอาละ
กระสอบทำมาหากินขาด
ไม่เลือดกระสอบถ้ากระเดือดเดือดขาดว่า
โอ้ยก็ไม่คิดว่ามันจะขาดเนาะ ไม่คิดว่าจะเจอหน่อไม้เยอะขนาดนี้
ก็ดึงไว้เบิ้งซะก่อน
มาถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ FC โอ้ หิบซีกทีมโลด โอ้อ้าวอย่าขาดหลาย โอ้ย กลัวแต่จะได้เนาะ อันนี้เหมือนเห็ดเผาะจังเลย พ่อนิ่มใช่ไหมคะนี่
แม่นละ
เห็ดเผาะนะคะทุกคนเนี่ย
มันบานนะ
บานแล้วแต่ก่อนเราไม่เห็นนี่ไงนี่ไง นี่
ป้านี่ก็มีเห็ด
นี่นะคะทุกคน
พี่
อุ้ยนี่พ่อนี่ไงนี่ไงเห็ดนี่ อู้เสียดายเรามาไม่เจอเนาะ
มาเที่ยวก่อนไม่ได้สังเกต
นี่ บานหมดแล้ว
นี่กระสอบ
นี่ ข้างหลังก็มีนะ
นี่อ่อนๆก็มีนะรอบมันเน่าบ้าง
เออบานหมดแล้วฝั่งพ่อน่ะ แต่ก้อนนี้น่ะโอ้โหหน่อไล่นะคะเนี่ย แต่มันเป็นแหลมๆนะพ่อ เห็ดเพาะอะไรเป็นแหลมๆ
ไม่รู้นะ
แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้เอานะคะ นี่ไงทุกคนโอ้โห มือนี่ก็ไม่มีถุงมือนี่ไงอุ้ยสวยมากเลย นี่ไงหน่อนี้อีกนะคะ นี่ซ่อนอยู่เนี่ย นี่ ก้อนนี้มีหลายหน่อนะโอ้นั่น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  นั่นไงคะอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ใช่ไหมพ่อนี่อันนี้นะ โอ้โหนี่ไงหางติดดินเนี่ย ชมพูชมพูเนี่ย โอ้โหนี่นะคะอันนี้น่าจะเอาไม่ได้ก็ปล่อยไว้อันนั้นเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าเราจะสับได้กี่หน่อ นี่ละ แหกหมานเลย อุ๊ยอะไรเนี่ย เขาก็สับเอาแล้วเนาะ แต่ก็มีน้องนะคะนี่มันขึ้นเรื่อยๆ นี่แต่ถ้าเราขุดบ่อยออกบ่อยนะคะ หน่อไม้ โอ้โห อ่อนซอนแหงมดก็เยอะ มดงามนะคะนี่ กบไว้เดี๋ยวมารอบหน้าก็จะได้อีก อันนี้ดูก่อนได้ไหม ติดนะพ่อถ้าติดเอาไหม
ว่าแล้ว
ไม่เอาเนาะมันติด
ปล่อยให้มันสูง
ใช่เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวคุณแม่หาที่สับก่อน ได้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปเอาฝั่งพ่อนี่นู่น
ข้างเทิงนั่นเด้เบิ่งดู
ไหนคะ นี่ โอเคหนึ่งหน่อ แล้วก็ยังอีกนะนี่ไง เมื่อกี้ที่ไม่เห็น โอ้ คือไปตาเอายากแท้ ติดขอน นี่ก็พอดีละนี่นะคะ สวยงาม โอ้ย เอาอันนี้นะคะ นี่อ่อนๆเลย อันนี้เอาไว้ก่อนนะพ่อ มันเล็ก โอ้โหดูนี่1 2 3 4 5ป๊าดเอาอะไรก่อนเนี่ย น่าจะเอาหน่อนี้แหละอันนี้เก็บไว้ก่อน ต้องได้เลือกนะเนี่ย มาเดี๋ยว เอาหน่อนี้ลองดูสิมีทางเข้าไหม หน่อนี้อุ้ยงามมากเลยเนี่ย อันนี้ก็อีกโอ้โห ซ้อนๆกันอยู่ เดี๋ยวเอาหน่อนี้แหละ ได้ละนี่ อันนี้ก็คงจะเก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้บอกอีเพาะด้วยป่ะพ่อป๊าด เดี๋ยวไปฟังพุ่นก่อน ไปฟังพุ่นก่อนแป๊บนึง อันนี้ก่อนใช่ไหม อันนี้ก็2 หน่อแล้ว3 หน่อแล้ว โอ้เยอะเยอะเยอะวันนี้หมานมาก เดี๋ยว หาที่สับก่อนนะคะแป๊บนึง ตรงนี้แหละ โอ้โหไปแล้วค่ะ1 หน่อ อันนี้ก็น้องเขา นี่ก็จะสับ ต่อเลย เดี๋ยวให้พ่อนี่จับเอาขึ้นเลย ดึงเอาเลยค่ะยอด เดี๋ยวมาหน่อนี้เดี๋ยวอันนี้นี่ไง นี่เราต้องมีที่สับแล้วนี่ นี่ อันนี้ก็จะสับทั้งนี้แหละ โอ้มันอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ได้ละ เอาเลยพ่อ ไม่ต้องซ่อมเลยล้างต้มเลยแบบนี้ ส่วนนี้นะคะ ก็จะเอากบไว้ก่อนนะคะนี่ เอาถุงไว้เรียบร้อย ได้ละ ต้มก็อร่อยเหมือนกัน นี่ เรียบร้อย หมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาทางใหม่ อันนี้อีก โอ้โห กำลังขึ้นนะคะเนี่ย นี่ขึ้นแล้ว อันนี้อยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอ้ มีซ้อนอีก อันนี้แมงกัด เดี๋ยวเราเอามีดเฉือนออกดูก่อน โอ้ กบไว้นะคะอันนี้ ตาเต่าเนี่ย อันนั้นเป็นไหมพ่อ ไม่เอาเนาะ ไป ได้แล้วค่ะ โอ้โห เอาอันนี้ไปก่อน ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวเอาพี่เขาก่อนเด้อ นี่ กำลังออกเลย นี่ข้าวนิ่ม ยังไม่ขึ้นนะคะ จากดินเห็นแต่หาง นิดหน่อย อันนี้อะไรพ่อนี่ ขอดูสิมันคืออะไร นี่ไง โอ้หางหน่อไม้ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะนี่ โอ้ดูเหมือน แมลงกินแล้วนี่จะเอาไปต้ม รู้เลยสับก็ นี่แก๊กแก๊กแก๊กนะคะ แต่สองหน่อ มีอีกไหม หมดแล้ว ฝั่งนี้อีกหน่อนึง โอ้ติดแล้วไม่เอา เอาไม่ได้เพราะติด นี่นะคะหน่อไม้ของเราเต็มตะกร้า นี่ โอเค ตอนนี้กับ สอบขาดแล้วพ่อจะทำไง โอ้ย
ก็พลอยมาเรื่อยแท้
หมดแล้วเนี่ย
มัดเอาแล้ว
กระสอบทำมาหากินขาด
ไม่เลือกกระสอบพักกระเดือกกระสอบมา
โอ้ยก็ไม่คิดว่ามันจะขาดเนาะ ไม่คิดว่าจะเจอหน่อไม้เยอะขนาดนี้
ก็ดึงไว้เบิ่งสักก่อนนะ
แล้วพี่จะแบกเอาบ่
ก็ หิ้วทางนั้นก็คือ
อ๋อหิ้วทางนี้ขึ้น ตาหัวเนาะกลับหัว เอาลองหิ้วสิมันจะไม่ปูดบ่ โอ้สุดยอดไอเดีย very good นี่นะคะ จุกเป็นจุกนะคะกระเป๋า แบรนด์เนม หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เหมือนอะไรนะ วันตอนแอนแตนเถอะนะพ่อ <laughs> มาถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ FC โอ้ ฮิปซีกทีมโลด โอ้อ้าวอย่าขาดหลาย โอ้ย กลัวแต่จะได้เนาะ นี่นะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆคราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงนี้นะคะโอ้ย ร้อนทั้งร้อนทั้งคาย นี่ค่ะเพิ่งลงมาจากภูเขานะคะอันนี้หน่อไม้กำลังออกโอ้ยหน่อนางดินมันจะอันงามๆนะพ่อโอ้
โอ้ย
ยสวยมากนะคะเนี่ย
เมื่อยแท้
เป็นไงพี่เหนื่อยไหม
แดดฮ้อน
แดดร้อนเนาะ
ไม่ไหวเดี๋ยวไป
ป้าดไม่ไหว
ตอน10 โมง
ไปตอนเที่ยง
หายใจออกทางปากเลย
<laughs> ว่าไม่ไหวพ่อนิ่มบอก
มึงหน่อไม้ก็มีแต่หน่องามๆอยู่
พักก่อนพ่อ พักอีก ชั่วโมงกว่าแล้วค่อยพาสามสาวไปกินยาป้าดงามเถอะนะพ่อ
งาม
วันนี้มีแต่อันสวยๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งออเดอร์นะคะเพราะว่ามีออเดอร์มาอีก3 กิโลมันไม่พอก็เลยต้องขึ้นเขาหาอีกนะคะพรุ่งนี้ก็ส่งแล้วค่ะ
ขึ้นเขา ส่วนมากเราจะเน้นหาเอง
หาเองนี่แหละเราจะได้เลือกได้นะคะ
เพราะว่ามัน
ก็ถ้าสมมติมันมีเยอะๆนะคะก็ไปซื้อ
ออเดอร์มันยังไม่เยอะเท่าไหร่
กับพี่น้องคนบุญใช่ตอนนี้ยังออเดอร์ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็คงประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ